พอขับรถเข้ามาในตำบลปะเสยวอเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงริมทะเล เห็นน้ำทะเลสีครามนะคะ แล้วก็เห็นหมู่บ้านที่เงียบสงบค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำการประมงตากปลากันกลางลานบ้านเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราจะเห็นว่าหลายๆบ้านนะคะ จะเขียนว่าทำน้ำบูดูแล้วก็จำหน่ายน้ำบูดูด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าทำไมที่นี่ถึงได้ทำน้ำบูดูกันเยอะ แล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศค่ะ แม่คะ หนูตามน้ำบูดูเข้ามาจนถึงที่นี่อะค่ะ ทำไมที่หมู่บ้านแห่งนี้ถึงได้มีการทำน้ำบูดูกันทั่วทั้งหมู่บ้านเลยล่ะคะ
<laughs>
อืม
Kita duduk di pasar. Eh?
ค่ะ
Kita orang duduk di pasar yang buat budu.
อืม อืม
Orang apa ni buat budu langsung. Ada bilik.
จากคำบอกเล่าของคุณยายวัย หกสิบ ปีคนนี้ บูดูทำกันมาตั้งแต่สมัยคุณยายของเธออีกค่ะ รวมๆแล้วก็สามชั่วอายุคน ถ่ายทอดฝีมือสืบต่อกันมา สมัยก่อนผู้ชายออกจับปลาผู้หญิงทำกับข้าวและทำน้ำบูดู หลักการก็คือถนอมอาหารด้วยการหมักปลากับเกลือ ก่อนที่จะพบว่าปลาที่หมักแล้วในน้ำบูดูรสชาติดีที่สุดก็คือปลากระตัก ที่ชาวมุสลิมที่นี่เรียกว่าอาแกบิลินั่นเอง
หัวใจสำคัญที่สุดเลยที่ทำให้น้ำบูดูสายบุรีเนี่ยอร่อยที่สุด มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยคืออะไรคะแม่
Kita sudah. Hmm.
น้ำบูดูจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับปลานี่ใช่ไหมคะ
Ah.
อืม แล้วหนูไปหาปลาได้ไหม ไปดูเขาหาปลาได้ไหม
Boleh.
ได้ ตอนนี้เดินทางมาที่ปากน้ำสายบุรีนะคะ จุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำกับทะเลค่ะ ที่จุดนี้เราจะเห็นว่ามีเรือประมงจอดเรียงรายเต็มไปหมดนะคะ ต่อจะออกเรือไปดูซิว่าการจับปลากระตักในภาคใต้จังหวัดปัตตานีนั้นจะเหมือนหรือจะต่างกับการจับปลากระตักที่สัตหีบทะเลภาคตะวันออกค่ะ
เรือที่ใช้จับปลาไม่ต่างจากเรือลุงพรเลยค่ะ เรือชนิดเดียวกันขนาดเท่าๆกันใช้อวนช้อนเป็นเครื่องมือจับปลา โดยมีโคมไฟและคันยอเป็นอุปกรณ์ล่อปลา พร้อมด้วยเทคโนโลยีในการหาปลา
ตอนนี้นะคะถ้าดูจากหน้าจอก็จะเห็นว่ามีจุดๆๆสีฟ้า สีขาว สีม่วงนะคะ ซึ่งจากจอนี้บอกได้ว่าบริเวณรอบๆเรือตอนนี้มีปลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะได้ปลากระตักมากน้อยสักแค่ไหน
เมื่อพบปลา ลูกเรือก็จะลงอวนด้วยวิธีเดียวกันกับลุงพร ได้ปลาขึ้นมาก็ต้องแยกปลาปนออกแล้วรีบดองน้ำแข็งเพื่อรักษาความสด คืนนี้ถือเป็นโชคดีของเรือลำนี้ค่ะ เพราะได้ปลากระตักจำนวนมหาศาลและตัวโตกว่าของลุงพรอีกด้วย จากนั้นก็จะรีบนำปลากลับเข้าสู่ฝั่งเพื่อไปส่งให้ถึงมือคนซื้อในตอนเช้าค่ะ
เราได้ปลากระตักกลับฝั่งมาเท่าไหร่
สองพันโล
ปลากระตักสองพันต่อคืนเนี่ยถือว่ามากหรือน้อย
น้อย
น้อย เอาไปขายที่ไหน
ไปตีเพครับ
แล้วแม่ค้ามารอรับเลยเหรอ
ครับผม
พอมาถึงบริเวณที่เรียกว่าเป็นสะพานปลาของที่นี่นะคะ ก็จะเห็นค่ะบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามารอรับซื้อปลาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และเมื่อปลาเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ ลูกเรือก็จะขนปลาขึ้นชั่งแล้วก็ใส่กระบะเอาไว้ค่ะ เพื่อส่งขายให้แม่ค้าต่อไปค่ะ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาซื้อปลาค่ะ ซื้อปลากระตัก
คุณพี่ซื้อปลากระตักไปทำอะไรครับ
ไปทำน้ำบูดูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาซื้อเยอะไหม
สองพันกิโลอะค่ะ
สองพันกิโลกรัมเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อปลากระตักนี่ไปทำอะไร
ก็เอาไปทำน้ำบูดูอะค่ะ
เอาไปทำน้ำบูดูหมดเลยเหรอ
ค่ะ
พี่คะแล้วอย่างปลาที่เรามาซื้อเนี่ยค่ะเราจะต้องดูลักษณะยังไงบ้างอะคะถึงจะเป็นปลาสวยปลาดี
ค่ะ ก็คือเราต้องดูว่าปลาเนี่ยจะสดไหม
ปลาสดไหมดูยังไงสดไหม
นะคะ ค่ะ เนี่ยมันมันจะตัวยาวๆค่ะ
ปลาใส
ใสจะมีแถบเนี่ยที่
อืม
บูดูเราที่จะให้มันหอมให้มันอร่อยเนี่ยก็อยู่ที่ปลานะคะ
อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตามพี่กับปลากระตักไปทำน้ำบูดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้นะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
เมื่อตามปลากระตักกลับเข้ามาที่หมู่บ้านนะคะชาวบ้านก็เอาปลากระตักมาลงที่นี่ค่ะแล้วก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เตรียมเกลือไว้เพราะฉะนั้นที่นี่ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นโรงเคล้าของชาวบ้านเหมือนกับโรงงานน้ำปลานะคะพี่คะเมื่อเอาปลามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยตรงนี้ทำอะไรคะ
อ๋อ อันนี้กำลังคลุกปลาค่ะ ปลาคลุกกับเกลือ เกลือสมุทรอะค่ะ
การเคล้าปลากับเกลือที่นี่นะคะใช้ฝีมือและก็แรงงานคนล้วนๆเลยค่ะอุปกรณ์ก็คือพายที่ใช้ในการพายเรือนะคะช่วยในการเคล้าเวลาคลุกเนี่ยต้องใส่เกลือเท่าไหร่ปลาเท่าไหร่
ปลาสามส่วน เกลือหนึ่งส่วน
ค่ะ พี่ๆที่เขาทำงานอยู่นี่นี่เขาเชี่ยวชาญเขากะได้ด้วยสายตาเลยเหรอคะ
ค่ะ เขามีความชำนาญแล้วค่ะ
มีความชำนาญแล้ว
คือทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ทำได้แล้วพอคลุกเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปไหนคะ
ก็เดี๋ยวเราไปลงบ่อค่ะ
พี่คะอันนี้ใช่บ่อหมักน้ำบูดูหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราหมักยังไงคะในบ่อนี้
ที่เราได้ปลามาก็มาคลุกกับเกลือ
ค่ะ
ใส่ให้เต็มบ่อ เกลือเนี่ยมาโรยข้างบน แต่เดี๋ยวเราก็จะปิดกับกระสอบ
บ่อหมักน้ำบูดูจะต่างกับบ่อหมักน้ำปลาที่เคยเห็นมาก็ตรงเล็กกว่าเท่านั้นเองค่ะ ทำจากซีเมนต์เหมือนกันสูงเท่าๆกัน ปกปิดมิดชิดเหมือนกัน เมื่อนำปลาเคล้าเกลือมาใส่ก็ปิดด้วยกระสอบ ทับด้วยไม้ไผ่ขัดกันอีกชั้น เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
พี่คะ อันนี้ตัวเลขอะไร อืม
อันนี้ก็จะเป็นวันที่วันที่ห้าเดือนหก
อืม ค่ะ
อ่าคืออันนี้เป็นภาษา มลายูอ่ะเขาเขียนว่าบารูหมายถึงว่าของใหม่
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าปลาจะต้องหมักอยู่ในบ่อนี้อีกอย่างน้อยสิบเดือนค่ะกว่าจะได้บูดู ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลารอ ต่อก็จะไปดูบ่อที่หมักมาแล้วหนึ่งปีเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มละ
นี่มันคือมันมีอากาศมีน้ำพุ่งออกมาเลยนะอุ้ย
เห็นไหมฟุ้งแล้ว
พอเปิดบ่อออกมานะคะ ลักษณะจะไม่เหมือนกับบ่อน้ำปลาที่เราเคยเห็นค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นบ่อน้ำปลาเนี่ย เนื้อปลาจะลงไปกองอยู่ด้านล่างหมดเลย และข้างบนก็จะมีแต่น้ำปลาใสๆ แต่ว่าบ่อน้ำบูดูเนี่ย ข้างบนนี่ก็จะยังมีเนื้อปลาเป็นก้อนๆเลยค่ะ ข้นๆนะคะ จะไม่ใสเป็นสีน้ำตาลอมแดงเหมือนน้ำปลาซะทีเดียวค่ะ
ข้าวผัดบูดูกับชาชัก
อืม
มันมันเนี่ย
เค็ม เค็มแล้วก็มันนะคะ
มุกุรามะ
จากนั้นต่อก็ตามน้ำบูดูกลับมาที่โรงงานของพี่รอซีดะ ซึ่งจะเอามากรองอีกครั้งเพื่อแยกเนื้อปลาออก ไม่ได้ทิ้งนะคะ พี่เขาบอกว่าเนื้อปลานี่แหละค่ะ ทีเด็ดเคล็ดลับอันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำบูดู
ถ้าเทียบกับน้ำปลา น้ำบูดูกับน้ำปลานี่เหมือนกันหรือต่างกัน
ถ้าเทียบแล้วเหมือนกันเพียงแต่ว่าน้ำบูดูเนี่ยจะมี
ค่ะ
เนื้อปลาอยู่ด้วยค่ะข้างบนจะเป็นน้ำใสๆคือน้ำปลาแต่ข้างล่างข้นๆก็คือเนื้อปลาที่มันเปื่อยแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารสชาตินี่บูดูนี่จะเข้มข้นกว่า
ข้นกว่าเพราะมีเนื้ออื่
แล้วก็จะมันกว่าคะเพราะว่ามีเนื้อเนื้อปลาอยู่ด้วย
ม อาหารที่ปรุงด้วยน้ำบูดูแล้วรสชาติเยี่ยมมากๆนี่มีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็ส้มตำบูดู
ส้มตำบูดู
อ่า ทำข้าวยำ
อร่อยค่ะ ถ้าภาคกลางมีข้าวคลุกกะปิเนี่ยภาคใต้ก็ต้องข้าวยำ จะสังเกตเห็นว่าอย่างบูดูข้าวยำหรือว่าน้ำบูดูเนี่ยจะต้องมีจะมีภาษายาวี
จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนแก่ๆ
อืม
เขาก็อ่านภาษาไทยไม่เป็นแล้วก็เลยเขียนเป็นภาษายาเวว่าบูดูบิลิอ่า
อ๋อ ยาวี อืม
แล้วก็บวชตันอิสลามคือบูดูทำจากปลาบิลิ
อืม
อ่า ทำจากคนอิสลาม
นอกจากภาษายาวีแล้วฉลากขวดบูดูจะมีตราฮาลาลหรือเครื่องหมายรับประกันว่าเป็นอาหารที่ทำโดยชาวมุสลิมหรือมีชาวมุสลิมเกี่ยวข้องในกระบวนการทำเพื่อให้พี่น้องชาวมุสลิมมั่นใจว่าขั้นตอนการผลิตไม่ขัดต่อหลักศาสนาอิสลามค่ะ
เมื่อบรรจุขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราส่งขายที่ไหนบ้างคะ
ยะลาเราก็จะส่งทุกอาทิตย์
อืม ค่ะ
ก็นครจะส่งทุกเดือน
อืม
พัทลุง ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เราได้เข้าในโอท็อป
ไปไหนครับ
เออจะของไปส่งที่กรุงเทพครับ
ก็เป็นอันว่าได้รู้ได้เห็นและได้ชิมนะ เห็นที่จะต้องกลับกทมไปพร้อมบูดูในรถคันนี้ไปเจอกับน้ำปูของน้องมาและจะพากันไปดูน้ำปลาร้าแห่งภาคอีสานกันต่อไปค่ะ